ระบบเรื่องของพี่วินแล้ว มาดูในเรื่องของมาตรการการจัดระบบรถแท็กซี่กันบ้างนะคะตำรวจนครบาลก็เตรียมบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นกับแท็กซี่ที่ปฏิเสธรับผู้โดยสาร
ค่ะ อืมค่ะ
พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนให้แจ้งเบาะแสแล้วก็เป็นพยานเอาผิดตามกฎหมายด้วยค่ะพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า จากการประชุมร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดระเบียบการให้บริการรถขนส่งสาธารณะพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยได้มอบแนวทางให้ตำรวจนครบาลสำรวจอู่รถแท็กซี่และสหกรณ์แท็กซี่พร้อมจัดทำประวัติผู้ขับขี่และควบคุมบังคับใช้กฎหมายทั้งนี้หากพบแท็กซี่ปฏิเสธรับผู้โดยสารหรือไม่มีใบขับขี่สาธารณะไม่มีประกันภัยและมีพฤติกรรมในการขับรถที่น่าหวาดเสียวโดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดซึ่งประชาชนสามารถแจ้งตำรวจได้ทันทีพร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ข้อมูลหรือแจ้งเบาะแสด้วยเพราะที่ผ่านมาประชาชนไม่ค่อยเข้าเป็นพยานเพื่อควบคุมตัวผู้กระทำความผิดมาสอบสวนจึงทำให้ดำเนินคดีไม่ได้สำหรับกรณีที่แท็กซี่จอดแช่ป้ายห้างสรรพสินค้าจะจัดจุดจอดรถให้กับแท็กซี่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโดยเฉพาะห้างเซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นทรัลปิ่นเกล้าที่มีปัญหาหนักในช่วงของวันเสาร์และอาทิตย์โดยขณะนี้ก็ได้สั่งการให้สถานีตำรวจแต่ละพื้นที่ประสานงานกับผู้บริหารห้างสรรพสินค้าแล้วเพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดค่ะซึ่งปัญหาเรื่องของการปฏิเสธนะคะในเรื่องของรถแท็กซี่เนี่ยเจออยู่บ่อยครั้งดิฉันก็เคยพบเจอนะบางครั้งบางทีเนี่ยอยากจะบอกว่าคือคนขับแท็กซี่บางคนบอกว่าจะไปส่งรถไปส่งไม่ทันดิฉันอยากจะบอกว่าเออไปทางไหนไปด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม จริงๆ เนี่ยเขาต้องขึ้นป้ายไว้นะคะว่าสามารถที่จะวิ่งในเส้นทางไหนได้ เพื่อที่จะคนเรียกก็ไม่เสียอารมณ์ด้วยเวลาที่เรียกไป
ค่ะ
เราจะได้รู้ก่อนล่วงหน้าว่ารถแท็กซี่สามารถวิ่งในเส้นทางไหนได้ เราจะได้ไม่ต้องถามให้เสียเวลา แต่หนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
คือเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย หลายคนบอกว่าอยากให้แท็กซี่เนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วก็มีประวัติเอาไว้ เพราะว่าบางทีต้องใช้บริการในยามวิกาลตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันเองก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้
ค่ะ
ประชาชนและผู้ขับขี่รถแท็กซี่เนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาก็ขานรับนโยบายการจัดระเบียบการจัดทำประวัติของผู้ที่ขับขี่รถแท็กซี่ ซึ่งเขาบอกว่าจะสร้างทั้งความมั่นใจและก็ความปลอดภัยให้กับผู้บริการ โดยทางกรมขนส่งทางบกเองก็จะให้มีการขึ้นทะเบียนรถบริการสาธารณะในทุกแบบนะคะ โดยให้เสร็จโดยเร็วภายในช่วงของเดือนนี้ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
น่าจะปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ขับอยู่นี่เขามีใบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยขึ้นนะคะ เพราะว่าจากที่ดูข่าวแล้วคอสชก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรได้ดีขึ้นค่ะ
เสียงสะท้อนของผู้ใช้บริการรถแท็กซี่สาธารณะที่สนับสนุนการจัดระเบียบรถแท็กซี่ตามนโยบายของคสช.เพราะช่วยลดความกังวลในการโดยสารเพิ่มความปลอดภัยการใช้บริการได้มากขึ้นและเชื่อว่าจะช่วยจัดระเบียบสังคมได้เป็นอย่างดีด้วย ไม่เพียงผู้ใช้บริการเท่านั้นแม้ผู้ขับรถแท็กซี่ต่างเห็นด้วยกับโครงการเช่นเดียวกันพร้อมยังเสนอแนะถึงผู้ประกอบการอู่รถแท็กซี่ให้เลือกผู้เช่ามากขึ้นซึ่งน่าจะช่วยลดปัญหาผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปลอมไม่มีใบอนุญาตขับขี่
จริงเราเห็นด้วยอย่างมากนะอู่ต้องต้องกลั่นกรองตรงนี้ ว่าเออต้องจำกัดไว้เลยว่าคนที่มาเช่า ต้องมีบัตรเหลืองใบขับขี่สาธารณะและบัตรเหลืองสองอย่างเนี่ยสำคัญที่สุด
ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกได้ประชุมทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่ทั้งอู่รถและในรูปแบบสหกรณ์ในการแจ้งข้อมูลประวัติผู้เช่ารถทั้งหมดเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดทำศูนย์รวบรวมข้อมูลผู้ขับแท็กซี่โดยสารสาธารณะ ทั้งนี้เพื่อการจัดระเบียบรถโดยปลอดภัยของผู้ใช้บริการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้
การบริการรถแท็กซี่ก็เป็นการบริการอันหนึ่งนะครับที่ประชาชนใช้บริการ เราจะทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับความสะดวก ปลอดภัยมีความสุขในการใช้บริการรถแท็กซี่มากขึ้นนะครับ โดยขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรถแท็กซี่ ในการให้ข้อมูลกับผู้ขับขี่รถทั้งชื่อที่อยู่ใบอนุญาตขับขี่รถให้กับทางกรมการขนส่งทางบก เพื่อนำมาลงในศูนย์ประวัติ ผู้ขับขี่รถสาธารณะ
การเข้ามาจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะถือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเพื่อการพัฒนาคุณภาพของประชาชนและทำให้สังคมเป็นระบบระเบียบมากขึ้นอีกด้วยทีมข่าวเศรษฐกิจห้องข่าว เอ็น บี ที
นอกจากช่วงนี้นะคะยังกวดขันในเรื่องของการจัดระบบระเบียบในเรื่องของรถจักรยานยนต์ก็ดีหรือว่ารถแท็กซี่ก็ดีนะคะมาดู
ค่ะ